อ้าว ฝนตกหลาย เบิ่งดูล่ะ ปลาเกือบ 2,000 แผ่น จักเขาสิเอาไปตากไสเบิด ได้เอาพัดลมเป่าเอาพี่น้อง แล้วเบิ่ง พุ้นอีก บ่แม่นน้อย เทิงหลังคารถอีก ปลา 2,000 แผ่นพี่น้อง อยู่ในถังอีกเยอะแยะ ในตู้เย็นอีก มันก็แห้งแน่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราต้องการให้มันแห้งสนิท เพราะว่าส่งทางไกลย้านมันมีปัญหาเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดิ เทิงๆ นี่อีก ย้านมันแห้งบ่สนิท แล้วมันสิมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องหยังเนาะพี่น้องเนาะ ทรมาน หน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าสุดที่รักเข้าใจด้วยนะคะ มันไม่มีแดดค่ะ ต้องการอยากส่งมาก ไม่รู้จะทำยังไง เราไม่รู้จะทำยังไง เราพยายามที่จะตากให้ ใช้พัดลมเป่าค่ะ ทางพุ้นอีกโตหนึ่ง ทางอีกโตหนึ่งพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ จ้า อยู่ในตู้เย็น อยู่ในถังอีกพี่น้อง อัดถังน้ำแข็งอีกบ่แม่นน้อยค่ะ ปลาเกือบ 2,000 แผ่นว่าสิส่งมื้อนี้ จักสิส่งได้ส่งบ่ได้พี่น้อง รอเบิ่งแดดช่วงบ่ายสิมีบ่ ถ้ามีก็อาจสิได้ส่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ